ตอนนั้นก็รู้สึกว่าหนักใจนิดนึงเพราะว่ามันเป็นงานยากสำหรับเราอะค่ะ ปกติเนี่ยโดยทั่วไปเราจะเจอแต่งานเย็บซ่อมก็คือมีขาดบางส่วน แล้วก็เย็บปิดไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยคือเปลือกตาเขาหายทั้งหมดเลย เราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างเปลือกตาใหม่ทั้งหมดขึ้นมาค่ะ โดยที่คนไข้เนี่ยยังมีการหลับตาลืมตาฟังก์ชันในการปิดตาดำได้ให้ตาเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนไข้เขาก็คงไม่ได้คาดหวังเรื่องของความสวยงามเป็นหลักนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นจักษุตกแต่งและเสริมสร้างเราก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้มีฟังก์ชันที่ยังใช้งานได้ค่ะ แล้วก็ยังคงความสวยงามกับคนไข้ด้วยค่ะ ก็เหมือนเปลือกตาเนี่ยคือหายไปเลยเหลือแต่ลูกตาดำเลยตอนนั้นนะคะ มันยากเพราะว่าไม่มีเปลือกตาหลงเหลือให้ซ่อมเลยอะค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างเปลือกตาใหม่ทั้งหมดขึ้นมาค่ะ เปลือกตาของเราอะค่ะ ถ้าแบ่งง่ายๆก็คือจะแบ่งเป็นชั้นหน้ากับชั้นหลังอะค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะชั้นหลังของเปลือกตาหมอก็ไปเอายืมจากเนื้อเยื่อของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของตาค่ะ มาใส่เข้าไปค่ะ ผิวหนังเนี่ยเอามาจากรอบใบหน้าของเปลือกตาค่ะ เอามาสร้างเป็นผิวหนังเปลือกตาใหม่แล้วก็เอามาประกบคู่กันค่ะ เพื่อให้เกิดเป็นเปลือกตาที่ยังทำงานเปิดได้ปิดได้ค่ะ เพื่อป้องกันลูกตาดำให้เขาปลอดภัยมากที่สุดอะค่ะ ซึ่งหมอจะทำแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้เรียนจักษุและต่อเฉพาะทางด้าน oculoplastic ศัลยกรรมจักษุตกแต่งและเสริมสร้างอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่ต้องควบคู่ไปกับการใช้งานได้จริงค่ะ เพราะส่วนตัวหมอมองว่าชั้นตาของคนไข้เนี่ยจะอยู่กับคนไข้ไปตลอดระยะเวลา 8 ปีที่บีพราวด์ความตั้งใจของหมอค่ะ ก็คือการที่ทำให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่เวลาหมอประเมินชั้นตาให้กับคนไข้หรือว่าเซ็ตชั้นตาให้กับคนไข้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่ต้องควบคู่ไปกับการใช้งานได้จริงนั้นนะคะคนไข้ที่มาหาหมอทุกคนก็จะได้รับชั้นตาที่ดูเป็นธรรมชาติทำแล้วดูมั่นใจมากยิ่งขึ้นดูสดใสแล้วชั้นตาที่ก็จะดูมีความใกล้เคียงกันมากขึ้น โดยที่เขาไม่ได้มีปัญหาในการหลับตาลืมตา หรือว่ามีปัญหาในการมองเห็นในภายหลัง ซึ่งหมอมองว่ามันไม่ใช่แค่การศัลยกรรมเท่านั้น แต่มันคือจรรยาบรรณของแพทย์ที่หมอมีต่อคนไข้ที่หมอใช้ยึดถือในการทำงานในบีพราวด์มาตลอด ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหน เคยผิดหวังจากที่ไหนมาก่อน หมอจะอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยชั้นตาใหม่ที่มั่นใจมากกว่าเดิม